สนับสนุนโดย คุณาลัยสร้างพื้นที่สร้างความสุข
แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าการตอบคำถามในช่วงที่แล้วนะครับครอบครัวของครับผมก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีมาฝากคุณผู้ชมครับบ้านหลังที่2ที่ทางคุณาลัยตัดสินใจสร้างบ้านให้ตอนนี้คุณรัฐพร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่ไปเพื่อสำรวจบ้านของพี่แมวที่อยู่จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับ ซึ่งทางครอบครัวของพี่แมวได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับรอยยิ้มที่เปื้อนอยู่บนใบหน้าของทุกคนต่างเต็มไปด้วยความปลื้มปริ่มยินดีจริงๆนะครับที่คุณาลัยมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของครอบครัว
ก็รัฐมองแล้วว่าต้องรื้อเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า มันปลวกกินหมดแล้วนะคะทั้งพื้นแล้วก็ทั้งข้างบนแล้วก็น้องก็เพิ่งโดนตะขาบกัดก็ไม่คุ้มเลยนะคะเดี๋ยวไม่ปลอดภัย สองก็คือว่ากับบรรยากาศตรงนี้ด้วยจริงๆก็เป็นพื้นที่ที่มีอากาศที่ดีนะคะแล้วก็ลมเย็นดีมากเลยอะ ก็เลยคิดว่าทำเป็นบ้านสองชั้น
ก็จากบทสรุปที่เราคุยกันมาแล้วเดินดูสถานที่รอบบ้านนะครับ บ้านของคุณแมวกับคุณแม่ก็คือจะเป็นบ้านแบบโล่ง อิงกับธรรมชาติ จะมีห้องนอน2ห้อง ห้องน้ำ1ห้องนะครับ โถงหน้าเป็นระเบียงทั้งหมดเลย
ต้องขอขอบคุณคุณาลัยอย่างมากที่ทำให้ครอบครัวหนูมีความสุขและคุณยายจะได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปมุมหลังคาเปลี่ยนจากใหม่อีกแล้วค่ะ
สิ่งที่รัฐจะมาช่วยเพิ่มเติม ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างพื้นที่เนี้ยให้มีความปลอดภัยแล้วก็พ้นจากภัยธรรมชาติต่างๆเพราะเราเชื่อว่าบ้านคือจุดเริ่มต้นแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ
และเมื่อบ้านของพี่แมวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะนำภาพความสุขความสมหวังนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนครับยินดีกับพี่แมวไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook
ถึงแม้วันนี้เราจะไปไม่ถึงฝันแต่สิ่งที่ได้มันก็มีค่ามากเลย ถ้าวันนี้มีใครใจดีอยากฝาก น้องไว้สักคนนะคะ อยากให้เขารักษาโรคอ้วนค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ